สวัสดีครับมาเบิ่งซื่อๆบ่มีดอกมาไล่ ออนไลน์คือเบิ่นโอ้ยบ่เป็นหยังแม่มาฟังกันสิผมก็ร้องได้สวัสดีแม่ไผ่ด้วยนะครับสวัสดี มาเห็นแบบป้าน้อยบอกจากสหรัฐสวัสดีพี่ยาด้วยครับผม อุ้ยหลายคน สวัสดีแม่ต่อยด้วยนะครับผม
สาวยาวี กับบ่าวอีสานเคยยิ้มหา คือทอดบ้านเด
เสียงฟังอาจสิคัดๆในด้วยครับผม พุ่มแพ้ขึ้นพุ่มแพ้ขึ้น เพราะมากค่ะโอ้ขอบคุณครับสวัสดีแม่จอยด้วยครับผม พร้อมมากจ้าลูกเขยแม่จอยลูกเขยอีกแล้วแม่แก้ว นี่อันนี้แล้ว เอา ช่วงนี้ก็จะจัดมันเพลงให้อันขออนุญาตจัดเพลงให้หลังไมค์เพิ่นก่อนเนาะครับเนาะ เอาเพลงบุญเก่าบุญเก่าต่อไปบุญเก่า ต้องเจอกันแบบออนไลน์อีกเดือนน้องหลายเอ้ยคิดฮอดน้องสองคนแล้วโอ๊ยผมแฮงคิดฮอดน้องครับ คอยคิดฮอดมาเจ้าคือกันคิดฮอดน้องพร้อม คิดเบิ่งเอ้า สิตาย
ความหักของคนสิเกิดขึ้นได้ก็ย้อนว่าใจสองใจตรงกัน อยากสิบอกว่าไอ้ฮักเจ้าหลายไอ้ฮักเจ้าหลายอีหลีเดล่ะ
ฮักกันโดนๆได้บ่ สวัสดีนะครับผมอิหลาน้ำเนาะครับผม สวัสดีน้องปิยฉัตรเขามาแล้วบ่ต้องบอกดอกข่อยโง่อยู่มาเจ้านะบ่ต้องบอกยาก สายตา ซ่อมเบิงตลอดอยู่ ใส่ดอกค่ะสิย่างน้ำตลอดค่ะ เอาอีหลีอ้ายจับมือหนูเหรออ้ายเสีย เอาเสือกเอาเก่ายังหัดไว้อ้ายสิบ่ให้หนูปล่อยมืออ้าย อ้ายบ่ปล่อยหนูไปเสียดอกเบิ่งโลด รักตัวเองให้มากไปจะเอารักตัวของก็รักครับผม
อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อยากสิบอกว่าไอ้ฮักเจ้าหลายไอ้ฮักเจ้าหลายอีหลีเดล่ะฮักเจ้าแฮงแพงเจ้าปานตาเจ้านั้นมีค่าต่อใจอ้ายหลาย
มาจอบอ้ายค่ะยานไม่สาวมาแอลอ้ายค่ะ บ่สนใจหรอกครับผมมีก็มีมากก็คือเก่าล่ะบ่เบิ่งไผแล้ว โฟกัสผู้เดียวล่ะ บักอ้ายเสียงคือเป็นตาแหบแท้ลูกแม่เขามาเป็นเทื่อแรก โอ้แม่เขามาเป็นเทื่อแรกเขาเดี๋ยวจะแห้ง เสียงมันบ่ได้แหบดอกครับแต่ว่ามันสิขึ้นจมูกเพราะว่าภูมิแพ้ผมขึ้น นี่ เดินดงร่องมาท่านใดครับพี่ก้องสวัสดีพี่ก้องด้วยนะครับผมจากเกาหลีนะครับผม เดี๋ยวจัดต่อครับจัดต่อยาวๆนะครับผมหลังไมค์ที่เพิ่นขอมาเนาะครับผม มาบัดนี้แม่ถนอมเพิ่นขอมาเพลงอย่าปล่อยมือนะครับผม เดี๋ยวผมหาคีย์ก่อน สวัสดีครับสวัสดีนะครับทุกคนที่เข้ามาดูอยู่ด้วยนะครับผม1,000 คนแล้วสวัสดี1,000 คนครับผม เที่ยวก่อนป้าน้อยอุ่นให้บักลา 3,000 ด้วยครับโอ้ขอบคุณครับขอบคุณป้าน้อยครับ ไอ้ก็ปากหวานผมไม่ได้ปากหวาน ที่จริงผมไม่ได้ อันนั้นโอ้สวัสดีป้าอ้อยด้วยนะครับผม ไม่เอาที่จริงบ่ได้ที่จริงนะปากเบาบ่มันเป็นมันบ่อื่นมาเบาดิ หัวใจที่เป็นอันเบานะเพียงแค่เสียงมันออกปากซื่อๆ อีหลี
ช่วยดึงฉันไว้ คงหลงทางไปไหนแล้วตั้งนาน ชีวิตต้องเผจญ พายุฝนภัยผ่านใจบางๆมันต้านทานไม่ไหว
คุณนะคุณแม่โลเปิดฟังไลฟ์สดขออยู่ข้างนอกคนนะคุณแม่เม่นดู แม่ เม่นดู บ่เม่นเม่นเม่นไหมโอ้คิดฮอดลูกไผ่เด้บางสิดู ค่อยบ่เล่นค่อยบ่เล่น ค่อยหูอยู่ว่าเจ้าคิดฮอดนะแต่ใจเย็นๆ คุณแม่เพิ่นอยู่ข้างนอกเพิ่น เบิ่งอยู่ มื้อนั้นอันน้อง ไลฟ์น้องไลฟ์สดแม่ผม มื้อนั้นผมเข้าไปว่านะคุณแม่เข้าไปก่อนผมอีกเด้แม่ผมนะเข้าไปก่อนผมอีก เพิ่นเป็นคนที่บ่ค่อยเม่นบ่ค่อยเม่นอิหยังดอกแต่เพิ่น ผมมาอยู่นี่เห็นน้องไลฟ์เพิ่นบ่เคยพลาดเลยเด้เพิ่นเบิ่งตลอด อย่าปล่อยมืออีหลานะต้องจับมืออีหลาตลอดไปครับผมครับผมครับ สำหรับน้องต้องไว้ไปทุกอย่างแม่นบ่ครับ เดี๋ยวพี่ยังอีกไปนะ อ่ะต่อไปนะครับผมงานแต่งคนจนนะครับผม
ขอบคุณที่ยังฮักกัน ขอบคุณที่ยังบ่ลืมในสัญญา
แบบนี้ละ โอ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมานี่ก่อน เอาละเบาเสียงรู้เสียงมันเข้ามาข้างในเนี่ยเข้ามานี่ เร็วๆแป๊บหนึ่ง เฮ้ยแป๊บเดียวอ่ะ โอ้ยบอสได้ทีดอก เอาแม่มาแกงก่อน โอ้ยคนมีฟิลเตอร์อยู่โอ้ยบ่ยากดอก
อยากหลาย
ฮะคุณแม่คุณแม่ คุณแม่บอกวางหัน นี่ผู้บอกว่าอันปิยชัดว่าอัน แม่นะแม่วินารักง้อพนครลูกชายแม่ได้บอกค่ะเพิ่นมา
ให้
ฮะ เนาะ
ยกให้ยกให้
คุณแม่ไหม เอาโอเคซะนะ
เอา
เอาซ้ำนี่พอเขาต้องการแค่มาถามคำตอบซื้อเขาถามมาก็เลยเอาคำตอบให้เขานะ <laughs> ได้ยินบอกเอาให้เราจะถิ่มยาปายกให้เราจะถิ่มยาปาเด้อแม่ว่านะ ฮะ เราแม่ยกให้เราบอกเอาขึ้นเด้อแล้ววะ อย่าถิ่มยาปาเด้อแล้ววะ ซื้อวิตามินซีมากินเด้อเราจะช่วยภูมิแพ้ สวัสดีพี่ขวัญด้วยนะครับที่จริงวิตามินซีพี่ขวัญซื้อหายอยู่ สวัสดีพี่ก้อยด้วยนะครับผม พี่ขวัญซื้อให้แต่ผมลืม บ่แม่นลืมดอกเพราะว่าตอนแรกผมคิดว่าผมสิมาอยู่แป๊บเดียวแล้วผมสิกลับขึ้นไป แล้วที่นี่ งาน มันโควิดมันมาหนักพอดีผมก็เลยบ่ได้กลับไปทึ่งครีมทึ่งครีมทึ่งวิตามิน อยู่บุญเบิดของที่พี่ขวัญซื้อให้โอ้ยแต่มักหลายลืมไปบุญเบิดแนวสิกิน เอามาแต่นมผึ่งนี่แหละ กินนมผึ่งก่อนครับกินนมผึ่งกับ อันนี้ยานี่ที่แม่โรดเพิ่นซื้อมาให้ ยาคุมแพ้ ว่าเราก็กินโรดดีกว่าเดี๋ยวผมสิลืมเพราะว่าเป็นคนลืมกินยาครับ แม่รีบไปจังว่าถามตอนกอดขาแม่ เอาก็ให้ไปแล้วเนาะเรา เอาเรามาทำนี่ล่ะเดี๋ยวเราสิแกงคอยเจ้ากันเลย อาร์ตแม่งามแต่กายกให้หนูหนูเอาเลยเด้อ บ่ทิมค่ะเว้าแล้วเด้อบ่รับปากผู้ใหญ่เพิ่นไว้แล้ว ผิดคำบ่ดีได้ คุณแม่สวยจังครับ เรางามตัวแต่นั่นน่ะ เงินโอ้ฉันเอ้าลืมอีหลีลืมอีหลี เรางามเรางามตัวตั้งแต่สมัยเป็นสาวๆโอ้ ตัวท็อปพอดีนะ แม่สินสอดเอาหยังน้อผูกแขนลูกไผ่ <laughs> ดีใจ แม่อ้ายสวยจังโอ้ขอบคุณครับขอบคุณแทนแม่ด้วยนะครับผม แม่วีสวยค่ะลูกชายก็รอครับโอ้ขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณมันต้องย่องผมขอบคุณที่บอกว่าแม่ผมงามชื่อตือซอยเดลายครับอีหลีเซียผม